สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับนาวิกาธิปัตย์สารเช่นเคยนะครับ ที่ผ่านมาเราก็นำเสนอเรื่องของหม่อนและเรื่องของผำซึ่งเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ด้านอาหารสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอเกี่ยวกับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับทหารเรือไทย จะเป็นอย่างไรบ้างขอเชิญทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ร่วมหัวจมท้ายภาษิตวลีท่อนนี้เกือบทุกคนที่ได้ยินครั้งแรกก็คงรู้สึกขัดหรือสะดุดหู เพราะเท่าที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กก็มักจะได้ยินวลีที่ว่าร่วมหัวจมท้ายเสียมากกว่าวลีนี้ต้องการจะสื่อความหมายในหมู่คณะที่จะต้องช่วยกันทำกิจกรรมหรือการงานที่ค่อนข้างเสี่ยงหรือยากลำบากกว่างานนั้นจะสำเร็จได้พวกเราทุกคนจะต้องร่วมพลังสามัคคีและเดินหน้าไปในทางเดียวกันบางครั้งก็อาจจะได้ยินวลีที่นี้เพี้ยนไปเป็นร่วมหัวจมท้ายนั่นเอง ด้วยความที่เป็นบุคคลแอนตี้โซเชียลที่พอเกษียณอายุก็ยังไม่ยอมเข้าร่วมกลุ่มสังคมก้มหน้าโดยมักจะใช้เวลาว่างนั่งเชิดหน้ามองไปยอดฟ้าปล่อยจินตนาการไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็พอดีมาสะดุดใจที่ภาษิตวลีท่อนนี้ที่ว่าถูกแล้วก็น่าจะเป็นร่วมหัวมากกว่าร่วมหัว เหตุผลก็คือทั่วไปแล้วภาษิตวลีที่เป็นคำคม หรือคติสอนใจก็มักจะเป็นการเล่นคำที่สละสลวยและอักขระและภาษาที่สั้นกระชับแต่มีความหมายลึกซึ้งกินใจผู้อ่านทำให้จดจำได้ฝังใจวลีนี้ก็เป็นการเล่นคำคู่ที่เป็นองค์ประกอบหลักของเรือคือหัวท้ายและกริยาคือล่มจมเมื่อนำมาผสมกันจึงกลายเป็นวลีธรรมคำคมที่ต้องการจะสื่อความหมายว่าเมื่ออยู่ในเรือลำเดียวกันแล้วก็หมายถึงการร่วมชะตากรรมเดียวกันไม่ว่าจะเรือล่มทางหัวหรือจมทางท้ายเราก็จะตายด้วยกัน ผู้เขียนอนุมานต่อไปว่ามีความหมายเป็นไปได้สูงที่วลีนี้อาจเป็นคำคมที่บรรพบุรุษทหารเรือได้คิดขึ้นเพื่อเป็นสติเตือนใจสำหรับทหารเรือรุ่นลูกหลานยืนยันได้จากเนื้อร้องของทหารเรือหลายเพลงที่เน้นย้ำทำนองเดียวกันนี้โดยเฉพาะเพลงดอกประดู่หรือไฮเวสมอของเสด็จเตี่ยที่เปรียบเสมือนชีวิตของทหารเรือลำเดียวกันเหมือนดอกประดู่ที่บานโดยพร้อมกันซึ่งแน่นอนที่สุดของการสูญเสียเป็นหมู่ย่อมเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามป้องกันทุกวิถีทางไม่ให้มันเกิดขึ้นในอนาคต ขออนุญาตยกสองเคสนี้ขึ้นมาพูดนะคะ ในอดีตสองผู้ยิ่งใหญ่ระดับตำนานในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองได้รับการขนานนามว่าไม่มีวันจมและไม่มีวันล่มในการออกทะเลครั้งแรกของทั้งคู่ภาพที่หนึ่ง ไททานิกเรือโดยสารสุดหรูแล่นชนภูเขาน้ำแข็งอย่างแรงจนหัวล่มมุดน้ำแล้วส่วนท้ายจมตาม และภาพที่สองเรือประจันบานบิสมาร์กเยอรมันถูกเจ้าทะเลอังกฤษลุมล้อมกินโต๊ะสุดท้ายตัดสินใจทำลายตัวเองด้วยการระเบิดท้ายเรือให้จมก่อนแล้วส่วนหัวก็พลิกตะแคงล่มตามสรุปแล้วไม่ว่าจะทางหัวหรือทางท้ายผลก็คือตายเป็นหมู่ทั้งสองลำ จากข้างต้นที่ได้พูดไปในคลิปนั้น ยิ่งเป็นสิ่งย้ำเตือนว่าการทำงานในยุคปัจจุบัน ควรเน้นย้ำการทำงานร่วมกันแบบสามัคคี ให้งานลุล่วงสำเร็จไปได้นะคะ ท้ายนี้ใครที่ชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจนาวิกาธิปัตย์สารด้วยนะคะ บ๊ายบาย